เชียงใหม่ขึ้นแท่นจังหวัดมีพื้นที่มากสุดในประเทศหลังอำเภอดอยเต่าได้รับคืนอีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางกิโลเมตร จังหวัดเชียงใหม่กลายเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่มากที่สุดในประเทศหลังอำเภอดอยเต่าได้รับคืนพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางกิโลเมตรจากการแก้ไขปัญหาพื้นที่ทับซ้อนช่วงรอยต่อเชียงใหม่กับจังหวัดตาก ที่ห้องปฏิบัติการจังหวัดเชียงใหม่ พี โอ ซี นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในการประชุมร่วมกับส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อพิจารณาหาข้อยุติในการแก้ไขปัญหาแนวเขตการปกครองที่เป็นพื้นที่ทับซ้อนช่วงรอยต่อระหว่างตำบลมืดกาอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่กับตำบลบ้านนาอำเภอสามเงาจังหวัดตากโดยมีนายอรรถวุฒิพึ่งเนียมปลัดจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยนายอำเภอเต่านายอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม จากกรณีปัญหาดังกล่าวสืบเนื่องจากก่อนหน้านี้การประกาศกำหนดแบ่งเขตพื้นที่อำเภอของกระทรวงมหาดไทยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีความคลาดเคลื่อนไม่ชัดเจนทำให้พื้นที่ทำกินของพี่น้องประชาชนซึ่งมีทะเบียนราษฎรอยู่ในตำบลมืดกาอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ถูกกำหนดให้ไปอยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลบ้านนาอำเภอสามเงาจังหวัดตากส่งผลให้ประชาชนในสองหมู่บ้านคือบ้านดอยแก้วและบ้านดอยหลวงตำบลมืดกาอำเภอดอยเต่าได้รับผลกระทบจากโครงสร้างพื้นฐานสิทธิประโยชน์ต่างๆและการพัฒนาคุณภาพชีวิต ทั้งนี้จังหวัดเชียงใหม่จึงได้ประสานบูรณาการร่วมกับจังหวัดตากในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นร่วมกัน โดยได้แต่งตั้งคณะกรรมการร่วมกันพิจารณาตรวจสอบและแก้ไขปัญหาแนวเขตการปกครองที่มีการทับซ้อนตามแนวปฏิบัติของกระทรวงมหาดไทยพร้อมทั้งพูดคุยหาข้อยุติรวมกับทุกระดับทั้งอำเภอตำบลหมู่บ้านชุมชนและชาวบ้าน ล่าสุดหลังจากได้ร่วมกันพิจารณาตรวจสอบและแก้ไขปัญหามานานก็ได้ข้อยุติร่วมกันโดยพบว่าพื้นที่ของตำบลบ้านนาอำเภอสามเงาจังหวัดตากได้เข้ามาอยู่ในเขตพื้นที่การปกครองของตำบลมืดกาอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ ดังนั้นจะทำให้จังหวัดเชียงใหม่ได้รับคืนพื้นที่ในส่วนนี้คืนมาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางกิโลเมตรหรือประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไร่ซึ่งปัจจุบันผู้ปกครองท้องที่ของทั้งสองจังหวัดคือจังหวัดเชียงใหม่และตากรวมถึงจังหวัดลำพูนที่อยู่ใกล้เคียงก็ได้ลงนามในแผนที่ร่วมกันแล้วและจะได้มีการสรุปผลนำไปเสนอต่อกระทรวงมหาดไทยเพื่อดำเนินการต่อไป ทั้งนี้จากการที่อำเภอดอยเต่าได้รับคืนพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางกิโลเมตรกลับคืนมานั้นจะทำให้จังหวัดเชียงใหม่มีพื้นที่โดยรวมเพิ่มขึ้นจากเดิม สองหมื่นสองพันสามร้อยสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตรรวมเป็น สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบหก ตารางกิโลเมตรหรือประมาณ สิบสี่ล้านสองหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ไร่แซงจังหวัดนครราชสีมาตามข้อมูลของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยซึ่งนั่นจะส่งผลให้จังหวัดเชียงใหม่กลายเป็นจังหวัดที่มีปริมาณพื้นที่มากที่สุดในประเทศไทยในปัจจุบัน